พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมาย เรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้มาอ่านกุรอานร่วมกันนะครับ นักเรียนพร้อมนะครับ โอ้โห คุณครูพร้อมมากๆเลยนะครับอ่ะฉะนั้นก่อนจะเริ่มเรียนเรามายกมือขอดุอากันนะครับ ร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มา ร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มา โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะ ลาซะฮละ อิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย อ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาอ่านฟาติฮะห์พร้อมกันนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอ่ะ เดี๋ยวบทเรียนของเราในวันนี้จะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับสำหรับชั้นอนุบาลสองนะครับเราก็ขึ้นไปในซูเราะห์อัลมาอูนแล้วนะ นะครับอ่าเราก็ได้ขึ้นในซูเราะห์ใหม่แล้วนะครับอ่ะแต่ว่า ก่อนที่จะขึ้นซูเราะห์ใหม่กันต่อนะครับคุณครูก็อยากจะทวนซูเราะห์ที่เราเคยท่องกันนะครับอ่าพร้อมไหมขออนุญาตทวนหน่อยนะจะได้ไม่ลืมเขาเพราะว่า กุรอานเราต้อง อ่านเขาเยอะๆบ่อยๆนะลูกนะเราจะได้ไม่ลืมพร้อม คุณครูเอาต้นอะไรดีเนาะ อัลเกาซัรดีกว่านะอ่ะวันนี้เอาต้นเดียวนะเอาซูเราะห์อัลเกาซัรที่เราเพิ่งอ่านกันไปจบนะครับพร้อมความหมายด้วยโอเค พร้อม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนา อาฏอยนากัลกาวซัร ฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร อินนะชานิอะกะฮุวัลอับตัร แท้จริงเราได้ประทานอัลเกาซัรแก่เจ้าแล้วดังนั้นเจ้าจงละหมาด เพื่อพระเจ้าของเจ้าและจงเชือดสัตว์พลีแท้จริงศัตรูของเจ้านั้นเขาเป็นผู้ถูกตัดขาด อัลฮัมดุลิลลาห์ครับก็ซูเราะห์อัลเกาซัรสั้นๆเนอะนะครับอ่ะต่อไปซูเราะห์ใหม่ที่เราขึ้นนั่นก็คือซูเราะห์อัลกาฟิรูนไอ้ไม่ใช่ซูเราะห์อะไรนะ อ่าอันมาอูนนะครับก็คือซูเราะห์อันมาอูนอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังทั้งซูเราะห์เลย พร้อมไหมครับนะครับอาจจะได้ฝึกทักษะการฟังนะ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับนี่ก็เป็นทั้งซูเราะห์อัลมาอูนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับจากครั้งที่แล้วเนาะได้เลยครับอ่ะไปกัน อ่านะครับเพื่อนๆชั้นอนุบาลสองตะกี้คุณครูก็อ่านซูเราะห์อัลมาอูนให้ฟังแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในอายะ ในมุสฮับเลยนะครับอ่า อายะแรกนะครับ เราอ่านกันไปเมื่อครั้งที่แล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมารวมอายะกันให้ได้เนาะ เพราะว่าเขายาวนิดนึงนะครับอ่าสำหรับอายะที่หนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูนะครับ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي أرأيت الذي يكذب بالدين يكذب بالدين. อ่าเอาใหม่นะครับ أرأيت الذي أرأيت الذي يكذب بالدين يكذب بالدين. อ่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะรวมทั้งสองวรรคเลยนะครับให้เป็นอายะที่หนึ่งทั้งอายะเลยนะครับ أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين. อ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะลองใหม่ลองใหม่นะครับ أرأيت الذي يكذب بالدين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 . อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวมาดูอายะที่สองคุณครูขึ้นให้นิดนึงนะครับแบบแบ่งวรรคนะ فذلك الذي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  يدع اليتيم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 .
ยะดุอุลยะตีม ยะดุอุลยะตีม อ่านะครับอ่าเอาใหม่นะครับ ฟะซาลิกัลลซี ฟะซาลิกัลลซี ยะดุอุลยะตีม ยะดุอุลยะตีม อัลฮัมดุลิลลาห์ลองใหม่นะครับ ฟะซาลิกัลลซี ฟะซาลิกัลลซี ยะดุอุลยะตีม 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 อ่านะครับ เดี๋ยวเราจะมารวมกันนะครับทั้งสองวรรคในครั้งหน้านะครั้งนี้เดี๋ยวแยกก่อนนะครับ ฟะซาลิกัลลซี ฟะซาลิกัลลซี ยะดุอุลยะตีม ยะดุอุลยะตีม ฟะซาลิกัลลซี ฟะซาลิกัลลซี ยะดุอุลยะตีม ยะดุอุลยะตีม อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอ่ะเดี๋ยวรวมอายะที่หนึ่งนะครับ อ่านตามครูนะครับ อะรออัยตัลลซียุกัซซิบุบิดดีน อะรออัยตัลลซียุกัซซิบุบิดดีน เอาใหม่นะครับ อะรออัยตัลลซียุกัซซิบุบิดดีน أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. อ่าวรรคต่อไปนะครับ فذلك الذي فذلك الذي يدع اليتيم يدع اليتيم. อ่าอย่างนี้แบ่งวรรคอีกนิดหนึ่งนะครับ فذلك الذي فذلك الذي يدع اليتيم يدع อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอ่านี่ก็คือใน อายะที่หนึ่งแล้วก็อายะที่สองนะครับยังแยกวรรคอยู่นะเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเรามารวม วรรคกันนะครับให้ได้อายะที่สองเนาะอัลฮัมดุลิลลาห์เก่งมากครับนักเรียน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เพื่อนเพื่อนครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาทวนกันต่อนะครับ อ๋อกากาไปไหนเนี่ย
กาก้าอยู่นี่ค่ะ เอ๊ะ เมื่อวาน เราทวนไปถึงไหนแล้วนะครับกีกี
โอ้กีกี้นึกก่อนอ๋อเพื่อนๆช่วยนึกสิ ขออาข้อใช่ไหม
ฮ่าใช่แล้วอ่า กีกีเก่งมากเลย
โอ้กีกี้จำได้ตะกี้เพื่อนๆบอกฮ่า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 
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาทวนทีละคนนะ
ยังไงเหรอ
ก็ เดี๋ยว กากาจะหลบไปก่อนเดี๋ยวให้กีกีก่อนนะ
อ๋อได้เลยเดี๋ยวเพื่อนๆตอบตาม กีกี้หนา อ๋อเรามาดูกันนะครับตัวแรก คุณครูครับหยิบให้ผมหน่อย
อ่าได้เลยอ่าตัวแรก อ่า อ่านว่าอะไรครับ
โอ้ เพื่อนๆช่วยตอบหน่อย โอ้ดานอาดาเก่งมากครับเพื่อนๆคุณครูครับตัวต่อไปครับ
อ่าได้เลยอ่า ตัวต่อไป ตัวซาน
อ๋อคุณครูรีบบอกอย่างตัวนี้ผมได้นะ
อ๋อโอเคโอเคซานอา ซา
ซานอาซา ซานอาซา คุณครูครับทำไมตั้งติดกันน่ะ
อ๋อคุณครูอยากจะให้อ่านติดกันจำได้ไหมคุณครูบอกว่าเดี๋ยวเราต้องอ่านสองตัวคู่กันเลยนะอ่ะเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะ ดานอาดา ซานอาซา ดา ซา อ้าว กีกี้ลองอ่านกับเพื่อนๆสิ
โอ้ได้เลยครับเพื่อนๆพร้อมนะ ดานอาดา ซานอาซา ดา ซา เก่งไหมครับคุณครู
อ่าเก่งมากเลยนะอ้าวคู่ต่อไปนะครับ อ่ะตัวนี้ครับ อ่ากิกิตัวอะไรครับ
โอ้ รออารอใช่ไหมเพื่อนๆ
อ่าถูกต้องครับเพื่อนๆก็ตอบถูกนะ รออ้ารอเนาะ อ่าดูตัวต่อไปคู่กับเขา ชุบ ตัวอะไรครับ
โอ้ นึกไม่ออก เพื่อนๆบอกหน่อย โอ้ไซอาซา
อ่าใช่ครับอ่าเพราะฉะนั้นสองตัวนี้นะครับ หน้าตาคล้ายกันเลยแต่ต่างกันที่จุดเนาะ
ใช่ครับ
อ่าลองสะกดตามมา รออ้ารอ
รออารอ
ไซอาซา
ไซอาซา เพื่อนๆอ่านพร้อมผมเลยนะครับ
รอซา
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 อ่าเก่งมากครับอ่าเดี๋ยวดูคู่ต่อไปนะ อ่าเอาลงมา อ่ากิกี้บอกเพื่อนหน่อยตัวอะไร
โอตัว ซีนอาซา
อ่าถูกต้อง เพื่อนเขาอีกตัวหนึ่งสองพี่น้องเลย
ชินอาชา ชินอาชา
ใช่เชนอาชานะครับอ่ะเดี๋ยวสะกดตามครูนะซีนอาซา
ซีนอาซา
เชนอาชา
ชินอาชา
ซาชา
ซาชา โอ้เก่งมากเลย มีอีกไหมครับคุณครู
อ่าเดี๋ยวเอาแค่หกตัวนี้ก่อนนะ วันนี้นะอ่าแล้วกากาไปไหนเนี่ย กาก้ามาแล้ว นี่ ตากากามั่งนะกี่กี
โอ้ได้เลยเดี๋ยวกีกีไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวกีกีไม่ไหวแล้ว
อ่าเพื่อนๆคะเดี๋ยว ตะกี้ได้สะกดกับอากากีกี้ไปแล้วนะเดี๋ยวลองมาอ่านแข่งกับกากาดีกว่าคุณครูครับ ว่าไงครับ คุณครูขาเดี๋ยวคุณครูเลือกมาสองตัวเลย นะคะแล้วเดี๋ยว กากากับเพื่อนๆจะอ่านนะคะ อ่าได้เลยอ้าว สองตัวแรก อ่าอ่านสิคะ อา ดานอาดา ซีนอาซา ดาซา อ่าเก่งไหมคะ อ่าทำละเก่งมากเลยครับโอ้โห อ่าครูเปลี่ยนไหมหนึ่งตัว อ่าสะกดค่ะ อาไซอาซา ซีนอาซา ซา ซา ถูกไหมคะ อ่าถูกต้องเพื่อนๆละอ่านถูกไหมครับอ้าวเปลี่ยนตัวแล้วนะ ชุบ อ่าคู่นี้ ไซอาซา เชนอาชา ซาชา ถูกไหมคะคุณครู ถูกต้องมาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลย นะ อ้าวเปลี่ยน อารออารอ ไม่ใช่ครับ ฮะตัวอะไรนะเพื่อนๆอ๋อ ซานอาซา อ่าใช่เอาใหม่เอาใหม่ ซานอาซาเชนอาชา ซาชา ถูกต้องเก่งมาก เฮ้ อ่าดูตัวต่อไป โอ้โหตัวนี้ยากเลยคู่นี้ ฮ่าเสียงเบากับเสียงหนักเลย ซานอาซา ไซอาซา ซา ซา ถูกไหมคะคุณครู ถูกต้องครับนะต้องออกเสียง ซาซานะครับแตะปลายลิ้นนะซาไรฟันนะครับซาซา ซา นะครับแล้วก็ตัว ไซนะครับ ไซนะครับออกหนักเหมือนเสียงผึ้งเลยนะไซอาซา ซาซา ซาซา อ่าเก่งมากเลยค่ะเพื่อนๆอ่าวันนี้เราก็ได้ทวนไปอีกตั้งหกตัวแน่โอ้ยตื่นเต้นอยากขึ้นสระใหม่จังเลยคุณครูอ่าใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับอ่าวันนี้เก่งมากเลยครับอัลฮัมดุลิลละห์ อ่า อย่างนั้นเดี๋ยวกากาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูกี่กี้ซิว่าไหวหรือเปล่า อัสสลามุอะลัยกุมบ๊ายบายค่ะ สวัสดีกุมสลามบ๊ายบายครับ อัลฮัมดุลิลละห์ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชั้นอนุบาลสองวันนี้นะครับอ่าเราก็ได้อ่านซูเราะห์ อัลมาอูนขึ้นอายะที่สองนะ นะครับแล้วก็ได้มาทวนอักษรกับสระอาเพิ่มอีกหกตัว นะครับอ่าแล้วก็เราเดี๋ยวเราทวนหมดนี้เราก็จะขึ้นสระใหม่กันนะครับอ่าวันนี้เยี่ยมเก่งมากเลยนะครับอ่าขอดูอากัน อัลลอฮุมมัรฮัมนีบินกุรอานวะจอัลฮุลีอิมามา วะนูเราวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะจอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบลอาลามีนยะซากุมุลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนนะครับ นักเรียนทุกคนเลยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บายครับ